สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการเราขอนำเสนอเหรียญหายาก เหรียญ ห้าสิบ บาท โรงเรียนนายเรืออากาศนี่คือเหรียญ ยู เอ็น ซี Unused Coin ไม่ผ่านใช้ใหม่ๆวิงวิงพร้อมกล่อง สองร้อยแปดสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ มา เรามาดูกันทีละภาพ <coughs> ให้เวลาเพื่อนๆ สาม วินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ได้นะครับ จะได้เห็นรายละเอียดกันชัดๆ ยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ซะอีก อ่า ครบ ห้า วิผมก็จะเลื่อนนะ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้แบบนี้นะครับ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ เอาไปนั่งดูที่โต๊ะกินข้าวเปิดแอร์เย็นๆนะครับ นั่งดูในห้างเย็นๆจิบกาแฟนะครับ โอ้โห โอ้โห กล่องก็สวยแล้วครับเพื่อนๆ นี่ แค่กล่องก็สวยแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับการอัปเดตแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที ตรงกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลขหนึ่งสีแดงนะครับ เมื่อผมโหลดคลิปเสร็จ สามทุ่มได้ดู สามทุ่ม โหลดเสร็จตีสองดูตีสอง โหลดเสร็จตีห้าดูตีห้า โหลดเสร็จเก้าโมงเช้าได้ดูเก้าโมงเช้าทันทีแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะมีเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม และราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันที่ช่องนี้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ จะบอกเลยนะครับว่าที่เราต้องบันทึกภาพไว้เพราะว่าเหรียญพวกนี้ครับ เดี๋ยวคนมีเงินเขาก็จะมาซื้อเก็บนะครับ แล้วเขาไม่ได้มาโพสต์โชว์ให้เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญหายากแบบนี้ คนรวยซื้อเก็บแล้วเก็บเลย ไม่ได้มาโพสต์โชว์ให้เห็นนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลย เราจึงต้องบันทึกภาพไว้นะครับ เพื่อรวบรวมเหรียญที่หายากๆไม่ค่อยเห็นกันนี่แหละนะครับ เอามาลงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ดูคราบดูกล่องดูความสวยนะครับ ดูเหรียญ โอ้โห อันนี้เหมือนกับติดยศเลยเนาะ มีทั้งปีก มีทั้งรวงข้าวข้างล่าง โอ้ เหมือนเหรียญติดยศเลย อันนี้ก็เป็นภาพในหลวงใส่แบบชุดทหารอากาศเหมือนชุดตำรวจ ไม่เคยเห็นนะครับ เห็นน้อยมากเพื่อนๆ สุดยอดนะครับ อ่า และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อขายเหรียญนะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ จะมีห้องลับนักสะสม หนึ่งแสน คน ห้องเปิดนักสะสม สามหมื่น คน และก็กลุ่มนี้ครับ กลุ่มเปิดเสรีนักสะสม จะมีคนสมาชิกอยู่ แปดหมื่นเก้าหมื่น คน ซื้อเหรียญที่นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ราคาถูก มาขายเหรียญที่นี่ก็จะได้ราคาดีนะครับ อ่า ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ